สวัสดีท่านผู้ชม Channel Thai Train เอส อาร์ ที ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มาอยู่กันที่เช่นเคยนะครับ สถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ ซึ่งขณะนี้เป็นเวลา สามนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ ตีสามสี่สิบ มาอยู่กันที่สถานีสุราษฎร์ธานีกันนะครับ ก็นี่ก็เลยเป็นในส่วนของชานชาลาสถานีนะครับ ผู้โดยสารก็บางตานะครับ ซึ่งเวลาตีสามสี่สิบ ขบวน หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ขบวน สามสิบเอ็ด ก็ผ่านไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นคิวของขบวน แปดสาม ในช่วงเวลาประมาณตีห้าเกือบหกโมงนะครับ ก็ผู้โดยสารยังน้อยอยู่นะครับ ยังไม่ถึงเวลาของขบวน แปดสาม แต่ว่าคลิปนี้แอดมินจะพามาดูขบวนรถพิเศษสินค้าขบวน เก้าแปดห้า ซึ่งเป็นขบวนรถที่บรรทุกสินค้าโดยเฉพาะเลยนะครับ ไม่ได้รับส่งผู้โดยสารนะครับ แล้วก็มาติดตามกันนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของชานชาลาสถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ ข้ามไปฝั่งชานชาลาทางที่สองกันดีกว่านะครับ อ่า ที่เห็นด้านหน้านี้ครับก็จะเป็นขบวนรถท้องถิ่นที่ สี่สี่เจ็ด สุราษฎร์ธานีสุไหงโกลกนะครับ ที่จะทำขบวนในเช้านี้นะครับ ตอน หกโมงยี่สิบ นะครับซึ่งเช้านี้นะครับขบวน สี่สี่เจ็ด ได้ GEA นะครับ สี่ห้าสี่สาม ทำขบวนนะครับ นี่นะครับ มีตราบริษัทสีทองด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ระบบห้ามล้อเป็นห้ามล้อลมอัดล้วนนะครับ นี่ครับ จอดในชานชาลาที่สองนะครับ รอเวลาตอนประมาณตีห้าครึ่งนะครับ ก็จะมาติดเครื่องวอร์มอัพก่อนที่จะทำขบวน สี่สี่เจ็ด ออกตอน หกโมงยี่สิบ นะครับก็จะเป็นริ้วขบวน สี่สี่เจ็ด นะครับริ้วยาวประมาณ หก คันนะครับ สำหรับ สี่สี่เจ็ด ในวันนี้หันไปดูในย่านนะครับ ก็จะเจอกับรถจาก GEA นะครับ หมายเลข สี่ห้าห้าแปด แล้วก็ จี อี เค นะครับ หมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ เนี่ยนะครับก็จะเป็น GEA ครับ สี่ห้าห้าแปด แต่ข้างๆจะเป็น จี เค สี่ศูนย์ศูนย์ห้า จอด พักผ่อนนะครับในย่านสุราษฎร์ธานีนะครับ ซึ่ง จี เค สี่ศูนย์ศูนย์ห้า นั้นก็จะเป็นรถจักรสับเปลี่ยน แล้วก็ GEA หมายเลขสี่ห้าห้าแปด ก็จะเป็นรถจักรที่ จอดนะครับสำรองไว้ใช้ในย่าน สถานีสุราษฎร์ธานีอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ในช่วงเย็นของวันนี้ก็จะทำเป็นขบวนรถสินค้าของวันที่ เจ็ดแปดเก้า ชุมทางบ้านทุ่งโพนะครับ ปลายทางชุมทางหาดใหญ่ ก็ใช้รถจักร เจ สี่ห้าแปด คันนี้นี่แหละครับ ซึ่งรถจักร GEA นะครับ เป็นรถจักรที่นำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ปัจจุบันปี สองห้าหกห้า ก็มีอายุทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ปีได้แล้วนะครับ ซึ่งความพิเศษของรถจักร ยี่ห้อชนิดนี้นะครับ ก็เป็น ในส่วนของระบบห้ามล้อนะครับ ซึ่งเป็นระบบห้ามล้อลมอัด มาตั้งแต่โรงงานเลยทีเดียวนะครับ แตกต่างจากคันอื่นๆที่ ตอนมานั้นอาจจะมีเพียงแค่ระบบลมดูดเพียงอย่างเดียว หรือมีเพียงแค่ ระบบ ลมดูดและลมอัดนะครับ สองอย่าง แต่ว่ารถจักร GEA นะครับ มีเพียงแค่ระบบห้ามล้อลมอัดเพียงเท่านั้นอย่างเดียวนะครับ ก็เป็นความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของรถจักรรุ่นนี้นะครับ โดยมีตั้งแต่หมายเลข สี่ห้าสองสาม ถึง สี่ห้าหกศูนย์ กันเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ จี สี่ห้าห้าแปด นะครับ คันที่อยู่ข้างหน้าเรา ซึ่งก็ถือได้ว่านะครับ สถานีสุราษฎร์ธานีนั้น รถจากสหรัฐอเมริกายึดครองเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากปู่ จี เค สี่ศูนย์ศูนย์ห้า นั้นก็มาจาก สหรัฐอเมริกาเช่นกันนะครับ ซึ่งนำเข้ามาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด หรือว่า มีอายุ ห้าสิบแปด ปีแล้วนะครับ แล้วก็ GEA คันนี้นะครับ ก็นำเข้าจากสหรัฐอเมริกาเมื่อปี สองห้าสามแปด ถือได้ว่าสถานีสุราษฎร์ธานีนั้น รถอเมริกานั้นเต็มเลยนะครับ บุกยึดครองกันเลยทีเดียวครับ <laughs> นี่นะครับ เวลานี้เป็นเวลา ตีสาม เกือบเกือบห้าสิบนาทีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขบวน เก้าแปดห้า จะทำขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับ แต่ก็ไปติดตามกันดูนะครับ ว่าขบวน เก้าแปดห้า นั้นจะได้รถจักรอะไรทำขบวน แล้วก็ มีริ้วขบวนที่มีความพิเศษอย่างไรนะครับ ไปรอติดตามกันครับผม ขณะนี้เวลาตีสี่ตรงพอดีเลยนะครับ ขับรถพิเศษสินค้าหีบห่อวัตถุที่ เก้าแปดห้า กรุงเทพสุไหงโกลกกำลังทำขบวนเข้าสู่สุราษฎร์ธานีนะครับ โอ้ มีของดีมาด้วยนะครับ เป็นรถบพหปรับปรุงใหม่นะครับ หมายเลข หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด ซึ่งได้รับการดัดแปลงมาจากรถบนทหมายเลข หนึ่งศูนย์สองศูนย์ นะครับ ก็ได้ทำสีใหม่จากโรงงานแขวงนครราชสีมานะครับ ก็เป็นสีแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งสามารถขนได้ตั้งแต่วัสดุหีบห่อเล็กๆนะครับ จนไปถึงรถจักรยานยนต์อะไรต่างๆได้เลยนะครับนี่ และพ่วงมาในคันที่สองของขบวน เก้าแปดห้า ในวันนี้นะครับ นี่นะครับ สีสันสวยงามมากๆเลยนะครับ เพิ่งออกจากโรงงานนครราชสีมาเลยนะครับ และนี่ก็จะเป็นรถจาก GEA หมายเลข สี่ห้าสี่ศูนย์ นะครับ ที่ห่างหายจากเส้นทางรถไฟไปอย่างยาวนานเลยนะครับ ทราบข่าวว่าเพิ่งออกจากวาระที่โรงงานมักกะสันเมื่อประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปี สองห้าหกห้า นี้นี่เองนะครับ ก็สียังสีใหม่เหมือนเดิมเลยนะครับ เป็นสีแดงแม่สวยงามมากนะครับ GEA สี่ห้าสี่ศูนย์ ครับ สีสันสวยงามจริงๆเลยนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ โอ้ สวยงามมากเลยครับ เป็นรถจักรที่มีสีที่เป็นเอกลักษณ์และก็สวยงามจริงๆเลยนะครับ สำหรับ GEA สี่ห้าสี่ศูนย์ ครับ แล้วก็คันนี้นั้นมีความพิเศษก็คือ จะมีเขี้ยวนะครับ เป็นเขี้ยวเหลืองดำ ซึ่งเหลือเพียงแค่คันนี้คันเดียวในประเทศไทยเพียงเท่านั้นแล้วนะครับ ที่มีลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็เป็นความพิเศษของรถจักร GEA สี่ห้าสี่ศูนย์ คันนี้เลยนะครับ เป็นดีลที่สวยงามจริงๆเลยนะครับ ได้รถจักร GEA สี่ห้าสี่ศูนย์ ซึ่งก็มีสีสันที่สวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับรถจักรคันนี้ แล้วก็นอกจากนั้นยังมี รถบพหหมายเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ ลงมาในขบวนอีกด้วยนะครับ ความพิเศษสุดยอดจริงๆเลยนะครับสำหรับขบวน เก้าแปดห้า ในเที่ยวนี้นะครับ และแถมทั้งยังมีบรลหมายเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ฝากส่งจากชุมพรนะครับ ไปยังภาคใต้ด้วยนะครับ ซึ่งขบวนรถพิเศษขบวนที่ เก้าแปดห้า ขบวนนี้นะครับ เป็น ขบวนรถสินค้านะครับ ที่อยู่ในรูปแบบของตู้โดยสาร ซึ่งสามารถทำความเร็วได้ มากกว่าการใช้รถ แคร่คอนเทนเนอร์ต่างๆนะครับ ที่มีความเร็วเพียงแค่ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าหากใช้รถโดยสารแบบนี้นะครับ จะสามารถทำความเร็วได้ถึง เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นการ ล่นระยะเวลานะครับ การขนส่งสินค้าไปอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ และรวมไปอีกทั้งเป็นการจัดตั้งเปิดเดินขบวนแบบนี้ ทำให้ขบวนรถโดยสารปกติเช่นขบวน หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ที่แต่ก่อนต้องแบกรับภาระทั้งโดยสารและสินค้าทำให้ขบวนรถล่าช้านะครับ และเมื่อมีขบวนรถพิเศษขบวนที่ เก้าแปดห้า ขบวนนี้เข้ามาทำให้ ขบวน หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นั้นลดภาระการรับสินค้าไปนะครับ แล้วก็ไปรับผู้โดยสารแทน ซึ่งการขนส่งสินค้าเรื่องต่างๆ ก็จะมาขึ้นอยู่กับขบวน เก้าแปดห้า ขบวนนี้เลยนะครับ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นขบวนรถสำหรับขนส่งสินค้าโดยเฉพาะเลยครับผม แหม่สีสันสวยงามจริงๆเลยนะครับ GEA สี่ห้าสี่ศูนย์ นี่ เป็นรถจักรที่แอดมินโปรดปรานมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ ว่าโดยมีความที่ลวดลายมีเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็ มีสีแดงนะครับที่ดุดันนะครับ แถมทั้งนะครับยังมีเขี้ยวเหลืองดำอยู่บริเวณด้านนี้ด้วยนะครับ ทั้งสองด้านเลยที่บริเวณตะแกรงนะครับ แม่สวยงามจริงๆเลยนะครับ สี่ห้าสี่ศูนย์ คันนี้ก็เป็นบพหนะครับหมายเลข หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ ได้เวลาปล่อย เก้าแปดห้า ครับ บพหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ ออกไปแล้วนะครับสำหรับรถพิเศษสินค้าหีบห่อวัตถุ ที่ เก้าแปดห้า กรุงเทพสุไหงโกลกนะครับ วันนี้ Exclusive มากๆเลยนะครับ ได้รถจาก จี หมายเลข สี่ห้าสี่ศูนย์ สีสันสวยงามจริงๆเลยนะครับทำขบวนมา และแถมยังมีรถบพหหมายเลข หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด ที่ได้รับการออกวาระใหม่ ดัดแปลงนะครับ จากโรงงานนครราชสีมา พ่วงมาในขบวนเป็นคันที่สองด้วยนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดจริงๆเลยนะครับสำหรับขบวน เก้าแปดห้า ในเที่ยวนี้ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในคลิปคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนนะครับที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราได้ลงไปครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องจากลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม